ห้องผู้เสียชีวิตอยู่ชั้นสิบ ห้องของผู้ต้องสงสัยที่เราสงสัยเนี่ยอยู่ชั้นสิบสอง พบรอยคล้ายนะครับคล้ายรอยเลือดนะครับ จากห้อง ที่เกิดเหตุไปถึงห้องผู้ต้องสงสัยครับ
แต่เราปฏิเสธใช่ไหมเราไม่ได้ก่อเหตุเรื่องนี้
ตัวจริง ใช่ครับ เที่ยงคืนครับ
ทะเลาะหลังเที่ยงคืน
ครับ
อืมแต่เรา
น่าจะประมาณไม่เกินตี หนึ่ง อะครับ เพราะแฟนผมมา แล้วทะเลาะกัน มีปัญหาเรื่องเงินกันบ่อยครับ เพราะว่าผม ถ้าพูดตรง ๆ ก็ติดพนันครับ ผมติดพ
อ๋อติดพนันก็เลยทะเลาะทะเลาะกับแฟน
ใช่ ใช่ครับ แล้วอีกอย่างเขา เอ่อ ถ้าพูดก็ เขาไม่ใช่แฟนตัวจริง
แต่เราปฏิเสธใช่ไหมเราไม่ได้ก่อเหตุเรื่องนี้
ใช่ครับ เขา เขา เขาเป็น
หลักฐานที่ทำให้ชี้ชัดว่าเขานั่นแหละคือคนที่มีการปีนขึ้นปีนลงด้านหลัง
ห้องผู้เสียชีวิตอยู่ชั้นสิบนะครับอยู่ชั้นสิบ ห้องของผู้ต้องสงสัยที่เราสงสัยเนี่ยอยู่ชั้นสิบสอง ในบริเวณด้านหลังที่เป็นระเบียงนะครับจากการตรวจที่เกิดเหตุการเก็บร่องรอยหลักฐานเนี่ย พบรอยคล้ายนะครับคล้ายรอยเลือดนะครับ จากห้อง ที่เกิดเหตุไปถึงห้องผู้ต้องสงสัยทางด้านหลังซึ่งเป็นระเบียงแล้วก็มีเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กตั้งขึ้นไปใช้อาจใช้ปีนได้ในขึ้นขึ้นลงในทางแนวดิ่งขึ้นลงในทางแนวดิ่งเฉพาะแนวดิ่งเท่านั้นครับ
ห้องอยู่ตรงกันไหมครับ
ตรงกันครับ
ติดตรงเหล็กระเบียงเลยใช่ไหมคะไม่ได้ติดตรงส่วนอื่นตรงคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นเป็นด้านนอกของตัวอาคารเป็นเหล็ก
อืม
คล้ายๆเหล็ก เหล็กอ่าเหล็กสี่เหลี่ยมอะเหล็กระแนงฮะเหล็กระแนงนั่นนะ
ระแนง อ่า
เราก็ไล่กล้องวงจรปิดในในที่เกิดเหตุ เอ่อเข้าตรวจที่เกิดเหตุไล่บริเวณด้าน ด้านหลังด้านหลังของคอนโดนะครับ ที่เป็นระเบียงระเบียงนะครับก็พบร่องรอยพยานหลักฐาน เชื่อมโยงน่าเชื่อว่ามีคนร้ายเนี่ยใช้ทางด้านหลังระเบียงเนี่ยเข้าไปทางห้อง ห้องที่เกิดเหตุ แล้วก็ไปรออยู่ในห้องที่เกิดเหตุนะครับ ขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยไอ้ผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปเจอกับคนร้ายพอดีก็เลยถูก คนร้ายเนี่ย ทำร้ายนะครับโดยใช้น่าจะเป็นเป็นอาวุธยังไม่ทราบชนิดนะครับเป็นน่าจะเป็นอาวุธมีดหรืออย่างอื่นนะที่เป็นของแข็งมีคมเนี่ยนะครับปาดที่คอ ทำให้เสียชีวิตอยู่ที่ห้องที่เกิดเหตุนะครับ ก็ตรวจที่เกิดเหตุนะฮะไล่ตรวจที่เกิดเหตุโดยทีมของ เจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์นะครับ ก็พบร่องรอยมีการเชื่อมโยงไปยังห้อง ของผู้ต้องสงสัยนะครับที่นะครับก็ได้พยานหลักฐาน เชื่อได้ว่าเพียงพอนะครับเพียงพอสมควรได้เชื่อมโยงว่า ผู้ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยเนี่ยที่เราสงสัยเนี่ยอยู่ในห้องที่มีความเชื่อมโยงไปถึงเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนะครับซึ่งเราก็ได้เชิญตัวนะครับมาทำการ สอบสวนมาตรวจสอบ ร่างกายต่างๆนะครับก็พบว่า น่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ค่ะ
ต่อไปครับ
ข้อหา
ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ